สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ มื้อนี้ผมจะมาทำเมนูพิเศษนะครับ เพราะว่าผมได้วัตถุดิบพิเศษมาครับ จักจั่นครับ จักจั่นเนาะ อันนี้ได้ยินเสียงบ่ครับ ครับ เป็นจักจั่นที่ผมซื้อมาจากตลาดเนาะ เพราะว่าแถวบ้านผมมันยังบ่ทันออกครับ ฝนมันก็ตกมาเทื่อเดียวเนาะ มันสงสัยดินบ่ทันซุ่ม มันเลยขึ้นบ่ทันได้ครับ แต่ว่าก็สิเอามาเฮ็ดเมนูก้อยจักจั่นครับ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ระหว่างรอกระทะฮ้อนครับ ก็สิมาเบิ่งเนาะ ก่อนสิคั่วเราต้องแกะปีกเพิ่นออกเนาะครับ เพราะว่าปีกเพิ่นน่ะมันสิแข็งแหน่ แล้วก็บางอันก็สิแหลมๆ แทงปากแทงเหงือกเราเนาะ อันนี้ครับ อันนี้ก็มีแมงแคงเนาะครับ แมงแคง นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้สีเขียว ตัวนั้นอ่อนๆ นี่ตัวแก่ๆ เพิ่น นี่ครับ นี่ นี่เนาะ มันสิลักษณะ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้เบิ่ง แมงแคงก็สิเป็นขิวๆ ครับ รสชาติแบบใกล้ๆ กันกับแมงดาเนาะครับ เห็นบ่เนาะ ชัดบ่ เออ นี่ครับ ครับผม เราก็สิใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเนาะครับ ก็สิเพื่อให้มีรสชาติ แล้วก็เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวนำครับ ลักษณะรสชาติ ถ้าผู้ใดบ่เคยกินก็สิประมาณ ง่ายสุดก็ตั๊กแตนครับ เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมีกลิ่นเฉพาะของเพิ่นอีกอยู่ ตั๊กแตนเพิ่นก็สิได้กินแต่หญ้าเนาะครับ กินใบไม้ต่ำๆ อันนี้เพิ่นขึ้นไปเทิงกกไม้ กินน้ำเลี้ยงแหน่ น้ำหวานแหน่ ใบไม้แหน่ครับ ก็สิเป็นกินตามหม่องกกไม้ที่เพิ่นอยู่ครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับ หรือถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนหน้าของผมมันก็สิประมาณขี้โปมครับเนาะ จิ้งหรีดนี่นะครับ <laughs> ลักษณะเพิ่นก็คล้ายๆกันครับ ภาษาอังกฤษเพิ่นสิว่าอิหยังเกาะ texture เนาะ texture อันรสสัมผัสเนื้อสัมผัสเพิ่นก็สิประมาณเดียวกันครับ ยำไปก็สิพอปานกันเนาะ
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้ว อิหยังอ่ะ มันนึงครับ อิหยังอ่ะเนี่ย
อ้าว จักจั่นคั่วครับ เฮาก็สิ มื้อนี้จะได้สองเมนูครับ ก็คือตำหรือก้อยเนาะครับ ตำใส่บักม่วงครับ บักม่วงส้ม บักม่วงกำลังออกนะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นหน่วยกำลังกินส้ม เฮาก็เอาส้มๆมาตำใส่กันครับ อาหารอีสานของแท้ครับ อีกอันหนึ่งก็กินคั่วเลยครับ คั่วนี่ก็สิแบ่งส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งวิธีตำครับ วิธีก้อยเนาะ บักม่วงครับ บ่บักม่วงแก่นะครับ บักม่วงน้อยๆครับ อ่อนๆ มีรสส้มๆ เฮาก็สิใส่พอประมาณครับ เฮาใส่บ่หลาย แล้วแต่คนมักเนาะ พอให้มันมีรสส้ม ยำแล้วก็ฝานเป็นเส้นน้อยๆครับ แบบเดียวกันกับยำบักหุ่งครับ ถ้าผู้ใดมักรสชาติบักม่วงแต่บ่มักส้มแฮง ในกรณีบักม่วงมันส้มครับ ก็เอาไปคั้นน้ำเกลือเอาก่อนก็ได้ครับ เนาะ ให้มันมีแต่รสส้มอ่อนๆ แล้วก็เป็นหอมๆบักม่วงครับ เตรียมผักหอมครับ ผักหอมใส่ก้อยใส่ตำเนาะ ก็จะมีผักหอมเป ผักหอมโป้ ผักหอมสะแยะนี่ครับ ผักชีฝรั่งกับ เฮ้ย ไม่ใช่ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยเนาะ ผักหอมเป แล้วก็ผักหอมสะแยะนี่ ผักหอมโป้เฮานี่ครับ ครับผม ว่าหั้นลืมครับ หอมสดเนาะ ต้นหอม หอมพื้นฐานสามอย่างบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่ก้อย เฮาก็สิมาตำครับ ใส่พริกผงนะครับ เฮาสิบ่ใส่พริกสด มันจั่งสิอันนั้นแน่ครับ ต่อไปเราก็สิใส่จักจั่นเราครับ เราก็สิตำครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งหนึ่งก็สิเอาไว้กินตอนคั่วเลย คั่วกินเลยนะครับ บ่ตำ เราสิตำแหลกๆพู้นล่ะครับ เพิ่นก็สิมีน้ำอยู่ในตัวเพิ่นแหน่จักหน่อยอยู่เนาะครับ มันก็สิเป็นชุ่มๆจักหน่อยครับ แต่ละพื้นที่เพิ่นตำเพิ่นก็สิใช้สูตรคนละหม้อง คนละอย่างกันเนาะครับ ส่ำลาบนี่ล่ะครับ ลาบเหนือกับลาบอีสานก็บ่คือกันครับ อันนี้ก็สิตำ มนๆครับ เพราะว่าเราก็ยามนั้นเราก็สิยุบ หยิบ <laughs> แล้วแต่เพิ่นสิอันนั้นเนาะครับ นี่ครับ ตำมนๆเลยครับ ก็สิเป็น ภาษาไทยเพิ่นอาจจะเอิ้นว่า เป็นน้ำจิ้ม เป็นแจ่วไปนะครับ แจ่วจักจั่น ครับผม แต่ว่าภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นก้อยเนาะครับ เอิ้นตำ ใส่น้ำปลาครับ ใส่หลายเลยครับ เพราะว่าตอนคั่วเราใส่เกลือแล้ว มันก็มีรสชาติแหน่แล้ว เราก็บ่ต้องใส่หลายครับ บัดนี้เราก็สิใส่อันบักม่วงครับ เพิ่มรสส้มรสเปรี้ยว ค่อยๆใส่เด้อครับ บักม่วงนี่เราเติมได้นะครับ ถ้าเราตำแล้ว ปรุงแล้วเบิดซุอย่างแล้ว มักส้ม ผู้มักส้มก็เอาหยิบกินกับเป็นผักอีกก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ครับผม อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก ครับผม ชิมแหน่จักหน่อยเนาะ แม่ครัวเรา
ใส่ใบกระโดนพอดีพันใบกระโดน
น่ะกระโดนอยู่ไสครับ นี่กระโดนอยู่เทิงหัวนี่ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปเก็บ อ่ะ เฮาสิไป ระหว่างอันเพิ่นตักใส่ถ้วย เฮาสิไปเก็บใบกระโดนครับ มีบ่น้อใบอ่อน โอ้ย บ่มีใบอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ใบกระโดนครับ ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็น อันนี้เขาเอิ้นกระโดนน้ำเนาะครับ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นต้นจิกครับ เนาะ จิก จิกภาษาไทยกับจิกอีสานคนละจิกนะครับ <laughs> ต้นจิกเนาะครับ คนภาคกลางเพิ่นเอิ้น แต่ว่าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นกระโดนน้ำเนาะครับ กระโดนบกเป็นแนวใด กระโดนบกมันสิมีหน่วยครับ มีหน่วยกลมๆ เนาะ แต่ถ้ากระโดนน้ำนี่ มันสิมีดอกเป็นพวงครับ พวงสีแดงยาวๆ ลงมางามๆ ครับ อ่ะ บ่มีดอก บ่แม่นบ่มีดอก บ่มียอดครับ อาจจะยอดออกแก่แล้ว เดี๋ยวผมจั่งสิไปหามาอีกครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว ตักใส่จานบาดนี้ นี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายดอก สมพอภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าแจ่วนะครับ มันบ่หลาย อีสานเอิ้นตำ เอิ้นก้อยครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ไป ผมสิไปหาผักกระโดนมากินกับเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าผู้ใดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ ขอบคุณครับ